สวัสดีครับ มาดู รวมหวยซองกันนะครับ รวมหวยซอง อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับนี่ เด็ดจริงๆสูตรเก้านะครับ งวดที่แล้ว บ้านหวยหลุดนะครับ กับอาจารย์สวาย ไม่เข้านะ ดวงงวดที่แล้วเข้าเต็มเต็มศูนย์เก้า
พี่ผมเล่นโทรศัพท์ เมื่อกี้ เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งจะ ที่แสนสองหกอะไรนี่เออพันหกสิบบาทพี่ ไม่หยุด
นี่หลุดนะครับโบแดงงวดที่แล้วหลุด เจริญพร หลุด
นี่มันยี่สิบเจ็ดแล้วพี่
ยินดีต้อนรับเข้านะครับ
เจ็ด ไป
อาจารย์พานุพงศ์เข้า
มาเลยมาเลยห้าวัน ห้าวัน
ดีมันไม่สับก็เอาศูนย์นะ สามเก้าสี่ ข้างหลัง นี่ยกทิพย์ยกทิพย์ ยกทิพย์งวดที่แล้วเข้านะครับ ส่วนตรงนี้ หลุดเลยนะครับงวดที่แล้ว ห้าตัวยังหลุด พิเศษบน สามเก้านะครับที่แล้ว มาแล้วไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว
อะไรพี่อะไรพี่พา
ไม่เด่นเก้า ดีไม่เข้านี่ เด่น นี่ข้างล่างสิบร้อยงวดที่แล้ว เป็นหวัดนิดนึง สภากาแฟ ให้บนล่างเมื่อที่แล้ว โดยประทับใจ เน้นไปที่หนึ่ง อ่า เป็นหวัดไม่ดีเลยอ่ะ หายใจไม่ออก โดยชาตินี้งวดที่แล้วเด่นล่างมันเข้านะครับเข้าเจ็ด แต่ไม่มีแปดเจ็ดนะ เพชรอีสานงวดที่แล้วให้เด่นเก้านะ เข้าฟ้าล่างไม่เข้านะครับ ผู้เฒ่าเข้านะผู้เฒ่า เดี๋ยวมีอะไรให้ดูนี่ เห็นไหม เพชรรุ่งโรจน์ ตัดเต็มเลยงวดที่แล้ว ศูนย์เก้าเออศูนย์สาม เอสามศูนย์เก้าตรงๆเลยนะ โอ้โห มันก็เข้ามาเข้าหลายงวดนะ น้องลิ้มก็เข้านะน้องลิ้ม เจ็ดแปด มันสู้ไฟเข้าเด่นเก้านะครับ มาดูวันนี้กันครับ นี่เลยครับ หนึ่งมิยอนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปไว้เลยใครที่รออยู่นะ โบแดงงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เจริญพรก็เหมือนกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เก้าศูนย์นะงวดที่แล้ว เข้าเก้าศูนย์ มั่นใจบนตัวเดียวงวดที่แล้วก็ให้เจ็ดมานะ <coughs> ต่อไป อาจารย์พานุพงศ์เข้านะครับงวดที่แล้วเข้าเด่นเก้านะครับ หยกทิพย์ นี่ให้รางวัลที่หนึ่งแดกเข้าเลขท้ายสองตัวนะครับเข้าทุกงวดนะครับ ขออภัย เป็นหวัดอยู่ งานก็เยอะ ช่วงนี้ อาจารย์แดง สิบล้องวดที่แล้ว ไม่เข้านะครับข้างบนเข้าแค่ศูนย์ ข้างล่างหลุด คนดวงดี งวดที่แล้ว ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ทำงานอยู่นะ แป๊บ จะพากาแฟ งวดที่แล้วครับเลขเด่นนะครับสามเก้านะครับงวดนี้ให้หนึ่งห้าเนาะ เคยประทับใจงวดที่แล้วเด่นศูนย์นะครับ มีสามศูนย์หนึ่งด้วยนะงวดที่แล้ว เขียนหวยให้ สี่ห้ามางวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้กับ เพชรอีสานเพชรอีสานงวดที่แล้วเข้าเด่นเก้านะครับ เวอร์ชันนี้งวดที่แล้วเข้าเจ็ดนะครับงวดนี้ให้ศูนย์หกมานะข้างล่างนะไอ้นี่ห้าเก้านะครับ ช่อฟ้าล่างงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เพชรรุ่งโรจน์ นี่เลยนะครับงวดนี้เทียบไว้เลยนะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับงวดนี้นี่เด่นหนึ่งสี่นะครับ งวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยนะครับ กับม้าแดงงวดที่แล้วหลุดนะครับ ผมเชียนก็หลุด สาริกา กับมังกันทอง งวดที่แล้วหลุดทั้งคู่นะครับ ลองลิ้นคนสู้ไฟก็เหมือนกันงวดที่แล้วหลุด นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บนึง หนึ่งสาม กำลัง เล็งให้อยู่ เล็ง ยกทิปให้ ไม่ค่อยมี นี่นะจ๊ะ ยกทิปยกทิป งงไหมงงไหม เทียบให้ดู แต่เริ่มนอนแล้วใช่ไหม แล้วก็นอนเลย นี่เอาแค่นี้ก่อน เมษา สิบหกเมษา สองพฤษภา สิบหกพฤษภา อันนี้สำหรับงวดนี้นะครับ เน้นล่างนะครับเน้นล่างนะครับ เพราะมันเข้าล่างทุกงวดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ